สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Aroituataek ก็อยู่กันที่ร้านส้มตำนัวสาขาราชพฤกษ์
ร้านนี้นะคะเขาเป็นตำนานส้มตำต่อแถวยาวที่สยาม
แต่วันนี้เขาบุกมาถึงราชพฤกษ์แล้วเราพาไปดูบรรยากาศด้านในร้านกันดีกว่านึกว่ามาคาเฟ่เลยคือน่ารักมาก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารของทางร้านกันดีกว่า คือมันมีให้เลือกร้านลานตาจริงๆนะคือมันเยอะมาก ที่นี่คือมีครบมากเลยนะทุกคนก็คือของข้าวเย็นของหวานไปเลยจ้าระหว่างที่รออาหารนะคะ เราแนะนำให้ออกไปข้างนอกไปถ่ายรูปก็คือมุมถ่ายรูปเยอะน่ารักมากหัวฉันก็คือคนเยอะขนาดนี้รอนานมากๆแน่ แต่ไม่เลยจ้า เริ่มต้นด้วยน้ำแตงโมกันเลยดีกว่า แล้วก็น้ำมะนาวโซดาน้ำผึ้งคือโคตรอร่อยเริ่มต้นเมนูแรกด้วยเนื้อย่างก็คือเนื้อเหมือนในรูปเลยทุกคน ส่วนอันนี้เป็นลาบเนื้อ US อันนี้ก็คือต้องสั่งโคตรอร่อย อันนี้ก็เป็นผัดขนมจีนอร่อยเหมือนกัน หรือจะเป็นต้มผักหวานที่หอมอร่อยมาก ส่วนไก่ทอดถ้ามาก็คือไม่สั่งไม่ได้นะใดๆคือเราจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยนั่นก็คือตำมั่วแล้วก็ตำไทยค่ะ ส่วนคุณแฟนดิฉันก็จะแดกหัวฉันอยู่ละจ้าก็คือนางหิวข้าวนางบอกจะถ่ายเลยตั้งนานแต่ตำมั่วร้านนี้คือที่สุดมะละกอคือเส้นกรอบน้ำปลาร้าก็คือนัวดีไปหมดส่วนอันนี้เป็นยำมาม่าเครื่องแน่นตาแตกมากแกโคตรอร่อย
ส่วนเนื้อย่างร้านนี้นะคะ ก็คือนุ่มไม่ไหวดีแต่ฟันสุดๆ